มติคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลาง อนุมัติให้รถโดยสารทุกประเภทปรับขึ้นราคาค่าโดยสาร โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เหตุผลก็เพราะว่าราคาของน้ำมันในตลาดโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้น โดยประเภทของรถโดยสารที่มีการอนุมัติให้ปรับขึ้นนั้นประกอบไปด้วยรถสองแถวปรับจากราคา ห้าบาทห้าสิบ เป็น เจ็ด บาท รถมินิบัสปรับจากราคา หกบาทห้าสิบ เป็น แปด บาท รถบขสและรถร่วมบขสปรับขึ้น สูงสุดกิโลเมตรละ สี่ สตางค์ คิดเป็นอัตราที่ปรับขึ้นนั้นอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถขสมกนั้นจะปรับขึ้นก็ต่อเมื่อราคาของก๊าซ เอ็น จี วี นั้น มีราคาที่ขยับไปอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบ ต่อกิโลกรัม ขณะที่คณะกรรมการกิจการพลังงาน ได้มีการอนุมัติให้ปรับขึ้นราคาค่าไฟฟ้าอีก สามสิบ สตางค์ต่อหน่วย ในรอบบิลของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม หมายความว่าจากนี้ไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนั้น ค่าหน่วยค่าไฟที่จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นจะอยู่ที่ หน่วยละ สามบาทห้าสิบสาม สตางค์ ถ้าคิดเป็นอัตราที่ปรับเพิ่มขึ้นนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ พูดถึง ความเดือดร้อนของประชาชน โดยได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งหามาตรการช่วยเหลือประชาชน เบื้องต้นจะเร่งช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยเป็นหลัก เพราะว่ารัฐบาลนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของงบประมาณที่ไม่เพียงพอ โดยรัฐบาลนั้นยืนยันว่าจะประคองผลกระทบที่เกิดขึ้นควบคู่ไปกับการเพิ่มรายได้ของประชาชน ด้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดถึงการปรับราคาค่าขนส่ง ค่าโดยสาร ล้วนมาจากการบริหารนโยบายกองทุนน้ำมันและน้ำมันดีเซลที่ผิดพลาด ส่วนเรื่องการคำนวณค่าไฟในหลายประเทศที่มีการจัดเก็บค่าไฟในอัตราก้าวหน้า ขณะที่ประเทศไทยนั้นไม่ได้จัดเก็บแบบวิธีที่ก้าวหน้าอย่างแท้จริง ทำให้ผู้ที่อยู่ในระดับของคนยากจนนั้นไม่มีโอกาสได้ใช้ไฟฟรี ส่วนบริษัทปตท. ตอนนี้ที่เข้ามาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนั้น ได้ยืนยันว่าเขาสามารถแบกรับหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างสบาย แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่นโยบายของรัฐบาลเป็นหลัก และเขาก็มีกำไรเป็นหลักแสนล้านบาท เพราะฉะนั้น ตอนนี้จึงอยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลว่าจะให้สถานะของปตท.หรือจะคำนึงถึงสถานะของประชาชนมากกว่ากัน นายกรัฐมนตรีพูดถึงข้อเสนอของพรรคฝ่ายค้านที่ต้องการให้รัฐบาลนั้น ปรับโครงสร้างราคาพลังงานและให้นำผลกำไรของปตท.นั้นมาอุดหนุนราคาพลังงานว่าเรื่องนี้มีกองทุนน้ำมันที่ดูแลอยู่แล้วและนอกจากนั้นก็ได้ให้คณะกรรมการกิจการพลังงานแห่งชาตินั้นไปพิจารณาเรื่องโครงสร้างราคาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องของสินค้าราคาแพง เรื่องของความเดือดร้อนของประชาชน เป็นอุปสรรคของการบริหารในอดีตของรัฐบาลที่ผ่านๆมา การแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องหรือการแก้ปัญหาที่ผิดพลาดนำมาสู่คะแนนนิยมของรัฐบาลทุกๆรัฐบาลครับ